สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มานะค่ะ แต่ว่ามาตอนเที่ยงนะคะ ตอนเที่ยงนะคะจะเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดค่ะ ร้อนมากเลยนะคะ ไม่กล้าออกแดดเลยค่ะ มันร้อนเกินค่ะ เกินควายได้เข้าร่มค่ะ ควายร้อนนะคะ ควายเลยเข้ามาในร่มค่ะ เครื่องก็ไม่ติดนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ ลมแรงแรงค่ะ ตื่นมาตอนเช้านะคะ ก็บรรยากาศดีค่ะ พอช่วงเที่ยงเที่ยงสายๆนะคะ ก็เริ่มร้อนเหมือนเดิมค่ะ ร้อนแบบร้อนมากเลยนะคะ ไม่ได้ร้อนธรรมดาค่ะ ร้อนมากค่ะ ควายบางตัวนะคะ ก็ไม่ทนร้อนค่ะ บางตัวก็ทนค่ะถ้าไหนทนค่ะ เขาก็จะไปเล็มหญ้าต่อค่ะ บางตัวที่ไม่ทนนะคะ เขาก็จะเข้าร่มเหมือนสองตัวนี้ค่ะ ส่วนห้าตัวนู้นนะคะ อยู่แดดค่ะ กินหญ้าค่ะ ตัวนี้เขาร้อนนะคะ เมื่อก่อนนะคะ น้องนาน่าไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้ควายค่ะ เพราะจะเล่นแต่กับวัวนะคะ แต่ตอนนี้วัวไปแล้วค่ะไปอยู่โคกหนองนานะคะ ไปอยู่นู่นก็เป็นฟ้าร้อง เมื่อกี้เหมือนฟ้าร้องเลยนะคะ โอ้ยนอนเลยเขาคงร้อนมากค่ะ ฟันเหยินนะเราอะถ้าเราลูบเขานะคะ เขาก็จะอ้อนแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็นอนค่ะอยู่ในร่มลมเย็นนะคะ ออกจากร่มเท่านั้นแหละค่ะ ร้อนตับแตกค่ะ น้ำตรงนี้ค่ะ ก็เหลือน้อยค่ะ เหลือแค่นี้เองค่ะ มันลุกเลยเห็นไหม ไปตรงนู้นไปตรงนู้น เดี๋ยวน้ำนะคะเขาลงไปกินน้ำเลยค่ะ แต่ตอนไล่ลงไปไม่กินนะคะ แล้วก็ไม่ลงค่ะ พอไม่ได้นะคะ เดินลงไปค่ะ มานะคะอ้อมมาตรงนี้ตรงนี้นะคะก็มาตรงนี้ค่ะค่ะเพื่อนไม่เจอนะคะเพื่อนเขาอยู่ข้างบนค่ะ ดินชุ่มนะคะ พอมีหญ้าเล็กน้อยค่ะ น้องนาน่าจะกลับมาอีกนะคะ ตอนนี้ร้อนมากเลยค่ะ ไม่ไหวแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ